ขยับไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของยาเหมือนกัน แต่ครั้งนี้เป็นยาแก้ไอ จริงๆ คุณยายท่านหนึ่งต้องได้ยาแก้ไอ แต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลที่จังหวัดเพชรบูรณ์จ่ายยามาเป็นยาสระผมค่ะ ทีนี้พอคุณยายวัย 66 ปีทานเข้าไปถึงกับสำลักเลยค่ะ
โอ้ยมันทำไมขมมันทำไมร้อน
อืม
มันขมมันเค็มเราก็บ้วนใส่กระแป๋งน้อยเดี๋ยวเอาน้ำบ้วนปากโอ้โหเป็นฟองฟอดขึ้นมาเลย
อุ้ยนี่เป็นคำบอกเล่าของนางสครานอายุ 66 ปี เล่าให้ทีมข่าวฟังค่ะ บอกว่าหลังจากที่เธอมีอาการไอ ก็เลยไปหยิบยาแก้ไอที่ได้มาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์มากิน
ครับ
ซึ่งหน้าซองเขียนชัดเจนบอกมะขามป้อมนี่ยาแก้ไอมะขามป้อมจิบเวลาไอ
อืม
ก็เลยกินเข้าไป ปรากฏว่าพอทานเข้าไปเอ๊ะทำไมรสชาติมันแปลกๆมันขมขม ขมขมไม่พอแล้วออกร้อนๆตัดสินใจบ้วนทิ้ง
อืม
คุณผู้ชมคะพอบ้วนทิ้งออกไปปรากฏว่าเป็นฟองฟอดๆออกมาเลยค่ะ
โอ้มันไม่ใช่แล้วเพราะว่า
มันไม่น่าใช่ยาแก้ไอแล้วแบบนี้
มะขามป้อมปกติต้องเปรี้ยวๆใช่ไหมครับยาแก้ไออ่ะถ้าเกิดใครเคยกินเนาะ
ค่ะ ใช่
แต่นี่มันร้อนด้วยขมด้วย
ร้อนๆขมๆตัดสินใจเอ๊ะเอาขวดไปให้ลูกหลานดูปรากฏว่าพอเอาไปดูเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ยาแก้ไอนี่มันแชมพูมันคือยาสระผมค่ะ
โอ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับพระคมสันพระคมสันนี่เป็นลูกชายของนางสครานนะคะท่านก็บอกว่าเรื่องที่นำมาโพสต์ลงใน
้
Facebook เนี่ยจริงๆคืออยากจะเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยไปถึงคนที่ไปรับยาจากโรงพยาบาลแล้วเตือนไปถึงเภสัชกรเลยจัดยานี่น่าจะตรวจดูให้ดีหน่อยตอนผู้ป่วยไปรับยาจากเภสัชกร ก็ต้องบอกรายละเอียดให้ชัดว่าเป็นยาอะไรกินเมื่อไหร่แต่อันนี้คือเภสัชกรเนี่ยจ่ายยามาให้โดยที่ไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะส่วนผู้ป่วยก็ด้วยความเชื่อใจอ่ะเภสัชกรจ่ายยามาก็ว่าไงแล้วก็ทานเลยตามแบบนั้นเป็นปกติก็ทานเลยไม่ได้สังเกต
อืม ครับ ใช่
เขาบอกว่าอันนี้ที่โพสต์นี่เป็นห่วงดูสิคะซ้ายกับขวาหน้าตาสีนี่มันคล้ายกันไหมนี่คือยาแก้ไอมะขามป้อมสีเข้มกว่าหน่อย
อ๋อ อืม
เดี๋ยวถ้ามีจานทางฝั่งขวานี่คือแชมพูค่ะ
โอ้ย
แล้วมันคล้ายแล้วบางคนเขาไม่รู้เขาบอกที่โพสต์นี่โพสต์เพราะเป็นห่วงทั้งแม่และเป็นห่วงทั้งส่วนรวมด้วยเพราะถ้าจ่ายยาผิดแบบนี้อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะเขาบอกนี่อยากให้เป็นอุทาหรณ์เลยเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้โรงพยาบาลเนี่ยจะรับผิดชอบไหวหรือเปล่าค่ะ
เขาไปรับยา
ค่ะ ค่ะ
เพราะเภสัชก็ต้องเป็นคนบอกอยู่แล้วว่าอ้าวคุณป้า ยานี้สำหรับไปกินอันนี้นะ แต่เนี่ยเภสัชเขาดูตรงหน้าซองหรือเปล่าแต่เขาไม่ดูยา
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่า คนที่เขาไม่รู้เขากินไปเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในว่าไอยาตัวเนี้ย มารักษาโรคเขาได้
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยไอยาที่มันอยู่ในซองที่เขากินเข้าไปอ่ะมันไม่ใช่ยาตัวเดิม แล้วมีปัญหาขึ้นมาว่าไง
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกว่าได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วก็เลยมาตรวจสอบดู
ค่ะ
ยอมรับเลยว่ายาน้ำเนี่ยมันมีลักษณะใกล้เคียงกันอย่างที่คุณกุ๊กบอก
โอ้
คือสีมันเหมือนกันแล้วขวดเนี่ยมันเหมือนกันก็เลยมีการสลับขวดกันโรงพยาบาลทำผิดจริงๆทางเภสัชกรเนี่ยทราบเรื่องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะไปแยกประเภทขวดสีลักษณะสีให้มันละเอียดและรอบคอบมากขึ้นผอ.บอกแบบนี้ แล้วทางโรงพยาบาลเอายาแก้ไออันใหม่เนี่ยมาเปลี่ยนให้แล้วอธิบายวิธีการใช้ยาแก้ไอด้วยแล้วก็ขอโทษผู้ป่วยขอโทษญาติผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่ง นี่มันเรื่องใหญ่มากนะคุณผู้ชม
เรื่องใหญ่มาก
คือมันผิดอะไรกันขนาดนั้น้ได้ยังไงยาใช้ภายนอกกับยาภายในยากินกับยาแบบอย่างอื่นนะสระผมมันคนละเรื่องเลยฮะแล้วนี่ถ้าเกิดคุณยายเขาไม่เอะใจเขาเชื่อหมอเชื่อเภสัชกรจิบไปเรื่อยๆจิบไปเรื่อยๆโอ
โอ ค่ะ ไปเรื่อยๆถึงขมคอก็ทนไปอย่างนี้เนี่ยอันต้รายเลยนะคุณแบงค์
ครับ
นี่คือเขาบ้วนออกมาแล้วสังเกตเห็นเป็นฟองฟอดๆเลยอ่ะโอ้โหอันตรายมากไม่อยากจะคิดเลยนะคะเหตุการณ์แบบนี้ต้องระมัดระวังเลยทีเดียวคุณผู้ชมไปโรงพยาบาลนี้รับยามาก็อย่าลืมตรวจสอบให้ดีไม่ใช่แค่ฉลากอย่างเดียวนะคะต้องอ่านตัวผลิตภัณฑ์ข้างๆด้วยนะคะ
ครับ